อุทัยธานีจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด ลอยกระทง ไทยไทย แต่งชุดไทยเพื่อแม่ของแผ่นดิน ณ ลานสแกริมแม่น้ำสแกกรัง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด ลอยกระทงไทยไทย แต่งชุดไทยเพื่อแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการแต่งกายชุดไทย เพื่อถวายความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง งานนี้ได้รับเกียรติจากนายธีรพัฒน์ คัชมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนางสาวปานัดฌา ไทยเศรษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ ครู นักเรียน และประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานจำนวนมาก ภายในงานมีการจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่น พิธีน้อมถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การชมวิดีทัศน์พระราชกรณียกิจ